สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้องแก้มปนัดดา ลำเพลินโชว์ Official ค่ะพ่อแม่ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา 10 โมงพอดี 10 โมงนิดหน่อย หนูก็ตื่นมาหัวแต่อาบน้ำแล้ว หัวแต่เฮ็ดหยังแล้วนะคะ หนูก็สิออกไปกินก๋วยจั๊บกับเนเน่ เดี๋ยวหนูพาชี้ดูบรรยากาศ อยู่ที่โดมนะคะ มื้อนี้ก็ถือว่าแดดร้อนนิดหน่อย มาต่อค่ะ วันนี้แดนไม่ได้ซ้อมนะคะ วันนี้แดนเซอร์วงสองบ่ได้ซ้อมนะคะ เพราะว่าให้พักผ่อน เลยพ้อกันมื้ออื่น แล้วก็เมื่อวานนี้พี่ๆแดนวงหนึ่งก็หัวได้พากันมารวมนะคะ ก็อยู่เทิงเวทีนี้ล่ะ ความจริงอันนี้คือเวทีวงหนึ่ง ก็สิซ้อมแยกกันนะคะ เวลาซ้อมตำกัน อันนี้เวทีวงสอง นี่ก็เป็นรถ อันนี้รถตู้แอดมิน รถห้องรถแห่จั่งซี้นะคะ มื้อนี้รู้สึกว่าบรรยากาศแอบร้อน ไม่แอบร้อนเลยเนาะค่ะพ่อแม่ แล้วก็วันที่ 5 เขานัดศิลปินให้ไปซ้อมอีก เป็นซ้อมก่อนลำนะคะ แล้วก็ซ้อมหัด เขาเรียกว่าอะไรล่ะ หัด พากันหัดลำ แล้วก็เลือกเพลงคอนเสิร์ตอย่างนี้นะคะ ว่าผู้ใดได้ร้องช่วงใดแหน่จั่งซี้ แต่หากแดดร้อนร้อน ย่างไปไสล่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วเงียบมากเลยโดมวันนี้ เงียบสุดๆ อันนี้เดี๋ยวหนูกะถ่ายคลิปลงอยู่โดม แล้วก็สิออกไปกินก๋วยจั๊บกับเนเน่นะคะ มื้ออื่นน่ะ หนูว่าน่าจะซ้อมประมาณเช้าๆ 10 โมง แล้วก็แกะท่าเพลงเพิ่ม แต่หนูว่าเพลงฤดูกาลเนี่ย เพราะม่วนหลายๆ แบบ ฤดูกาลนี้หนูว่าน่าสิจอยสุดๆ แล้วช่วงคอนเสิร์ต เพลงมีแต่เพลงใหม่ๆนะคะ บอกเลยว่ารับประกันความม่วนแน่นอน แล้วก็พี่แอดมินเขามานอนกับหนูแล้วนะคะ หนูก็บ่ได้อยู่ผู้เดียวแล้ว ก็บ่ได้เหงาแล้วบัดนี้ อยู่กับอ้ายเพิ่นนะคะ แอดมินแป้ง พี่แกเป็นทอมนะคะ แต่ตอนนี้เลาหายไปไสแล้วบ่รู้ หนูตื่นมาเลาหายไปแล้ว แต่ก็พี่เขาก็ชวนคุยเก่งอยู่ค่ะ แล้วก็ชวนคุยอยู่บางเที่ย แต่หากก็เว้าบ่ค่อยเป็นคือกัน <laughs> นี่อันนี้รถหนูนะคะ 2255 เพิ่งรู้ว่าทะเบียนรถเจ้าของมันงามปานนี้ 2255 ว่าติ มื้อนี้ก็บ่ได้ซ้อมนะคะมื้อนี้ แล้วก็วันนี้เห็นว่ามามีนะคะ มีเลี้ยงหมูกระทะนิวเจนทุกๆคน หมูกระทะกุ้ง กุ้งเผาอย่างนี้ ไม่รู้ว่าน่าจะหมูกระทะเนี่ยแหละค่ะ หมูกระทะกับกุ้ง มามีให้โอนไปให้ฟ้าใสแล้ว แล้วฟ้าน่าสิ เอาจัดเลยพากันไปกินอยู่โดมแล้วล่ะค่ะ ก็สิเอิ้นนิวเจนทุกๆคนมา ก็ขอบพระคุณมามีด้วยนะคะ โอ้โห แต่หากลมเย็นมาก อย่างที่บอกว่าหลังห้องหนูเป็นอย่างที่ลมเย็นสุดๆ วันนี้ก็หนูไม่แน่ใจว่าวันนี้พี่ๆวงหนึ่งเขาซ้อมกันหรือเปล่านะคะ เปลี่ยนไปเป็นรัก รักเธอหมดหัวใจ แต่เราไม่สามารถแพนกล้องไปทางห้องจริงได้มากขนาดนั้นนะ นี่ก็เป็นตึกจีนแดง มันบ่มีผู้ใดมาถ่ายเลยนี่ มีแต่หนูเลยถ่าย <laughs> แล้วก็ฝากพ่อๆแม่ๆนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆศิลปิน ชาวสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะคะ ก็ว่าปีนี้ก็สิม่วนเติบละ มีแดนใหม่ เมื่อวานนี้มีแดนเข้ามาใหม่สามคนว่าซั่น ตอนสิ้นเดือน คันสิ้นเดือนศิลปิน แล้วก็แดนเซอร์ก็สิเข้ามาหลายกว่าเก่านะคะ ก็นี่แหละค่ะ เราก็มีเวลาซ้อมอีก 1 เดือนนิดๆ เพราะว่าเปิดฤดูกาลวันที่ 6 เนาะ เปิดฤดูกาลวันที่ 6 กันยา ถ้าคันบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง คันบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงก็ คันบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงก็มื้อเก่าค่ะ หนูว่า หนูก็บ่แน่ใจนะคะว่าสิเปิดมื้อใดกันแน่ คันเราเปิด เราซ้อมบ่ทันก็สิได้เลื่อน แต่หนูว่าน่าสิซ้อมทันนะ เดี๋ยวสักหน่อยหนูจะออกไปกิน อัดคลิปแล้วเนี่ยละหนูออกไปร้านก๋วยจั๊บ ไปกินก๋วยจั๊บกับเนเน่ เพราะว่ายามเช้าอยู่โดมบ่มีอาหารเฮ็ดให้กินเลยค่ะ จะมีเดี๋ยวนี้ก็จะมีแค่ช่วงเที่ยงกับช่วงบ่ายนะจ๊ะ เอ้ยบ่แม่น ช่วงเที่ยง กับช่วงแลงนะจ๊ะ เดี๋ยวหนู พา ไปบ้านแดนดีกว่า ไปบ้านพี่แดนเซอร์กัน ไปเบิ่งว่าตอนนี้พากันเฮ็ดหยังอยู่เนาะ หนูตอนนี้ ว่าสิเข้าไปบ้านพี่แดนแต่หากบ่ได้เข้าไปแล้วค่ะบัดนี้หนูออกมากินก๋วยจั๊บแม่นบ่ ร้านปิด ไปแล้วช่วยด้วยค่ะ แต่หนูบอกนี่ให้ออกมาแล้วแล้วก็จะไปกินอะไรกันบัดนี้ อยากแนวกินหลายอยู่เด้อค่ะจะสิกินอิหยัง ต้องไปกินอาหารตามสั่งอยู่ฝั่งนู้น <laughs> ตอนนี้ ว่าแม่นเน่กำลังขับรถมาบ่คะ น่าสิแม่นเดะ เดี๋ยวรอเน่ก่อนจักคราว แล้วค่อยออกไปพร้อมกันนะคะ เออ หนูนี่งงเลย ร้านปิดเลย แต่อยากจะแนะนำพ่อๆแม่ๆด้วยค่ะร้านนี้อร่อยมากคันผู้ใดได้มาบ้านแพงนะคะนี่ล่ะร้านนี้ ก๋วยจั๊บอุบลอยู่ข้างเซเว่นบ้านแพงนะคะ ร้านปิด กำลังถ่ายคลิปพอดีเอากินหยังมันมีอาหารตามสั่งบ่รู้ว่าเปิดหรือยัง อยู่ฝั่งพู้น เออ โอ้ตาย มีสุกี้บ่จ๊ะ
ที่ไม่มีมีแต่ราดหน้า
สุกี้ไม่มี อ๋อ
อะไรครับ วันนี้ไม่มี
กินหยังน้อบัดนี้
เอากะเพรา
เอากะเพราหมูสับไข่เจียวค่ะ
ไข่เจียว
ค่ะ
กะเพราหมูสับไข่เจียวจานนึง
เอาผัดหมูแล้วก็กะเพราหมูสับบ่ไข่จ้ะ
อ๋อแล้วก็เป็นกะเพราหมูสับสองเนาะไข่เจียวหนึ่งแล้วก็ข้าวผัดหมูหนึ่งเนาะโอเค
มื้อนี้นัดมากินแต่หักร้านปิดนะคะเป็นคนนัดหนูมาแท้ๆร้านปิด
ไข่เจียวฟองเดียว
ตลกเกิน
เอาเราบ่รู้แหม มื้อนี้วันหยังวะ
อันนี้วันจันทร์ แม่นบ่ มื้อนี้วันหยัง
พฤหัส
มีเครื่องในปะ
ฉันบอกวันจันทร์ ขอบคุณพ่อแม่ขอบพระคุณทุกการรับชมนะจ้าเดี๋ยวหนูขออนุญาตปิดคลิปขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อ